กดถ่ายคลิปไหม
กดแล้วกดแล้ว
ไม่กดเริ่มถ่ายไหม
กดถ่ายแล้วกดถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เอาละครับ วันนี้ เราจะมาทดสอบแรงบิดของ SR 400 ด้วยการเขย่าโคอาล่ามาร์กันครับ
ดูเลยฮะ สงสัยดูใกล้ๆฮะดูใกล้
เรามาดูเกียร์หนึ่งก่อนนะครับ
ๆนะครับต่อไปสับเกียร์หนึ่งฮะ ทำอย่างเงี้ย
ยังไม่หมุนแรงอะไรมากครับโคอาล่ามาร์ยังสบายๆอยู่ครับ เกียร์สองครับ เริ่มมีการสั่นสะเทือนแล้วครับ เกียร์สามต่อครับ รู้สึกว่าเริ่มเป็นก้อนแล้วครับ
คุณไม่หนักเหรอ
ไปเกียร์สี่ครับ รถสั่นนะครับ รถเรือพังไหมเนี่ย ต่อไปเกียร์ห้าครับ รับรองว่าอร่อยแน่ครับ
สั่นวะ
ยอดไปเลยครับ
แกะกล่อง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 
แกะกล่องครับแกะกล่อง
เอากล่องออกมาแกะเอากล่องออกมาแกะ
เห็ดเกียร์ว่างก่อนมา
อะไรดีม เกี่ยวว่าง เอาออกมาแกะดูเอาออกมาแกะดู เอาออกมาแกะดู
เอาแกะก่อน
ไหนล่ะ
โอ้ยไหนอะครับ
ครับต่อไปเป็นการแกะกล่องครับ
แกะกล่องโคลามาร์ดูซิมันจะเป็นยังไงข้างในจะจับกันเป็นก้อนหรือเปล่า
กูว่าไม่วะ อาจจะแหลกอยู่กูว่าไม่
เอาไปลงเว็บหาซูนหารูปนะ อ้าว
เอา
ตามไปครับตามไปดู
เรามาดูนะครับว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
เอานี่ล่ะ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นก้อน มันก็เป็นก้อนครับ
ไม่เป็นก้อนครับ
มันเป็นอย่างนี้ครับ
มันเป็นเหมือนเดิมครับ
มันเนี่ยล่ะ
เป็นก้อนนิด
มันแข็งครับ
เหมือนเดิม
มาดูกันนะระหว่างใช้ SR 400เขย่ากะเขย่าเองนะ ดูนะดูมาดูมาดู
ใครจะแน่กว่ากัน
มาดูกันครับ ไม่เป็นก้อนนะ <laughs> สรุปว่าโคลาอารามาของเราแข็งมาก
แช่แข็งไว้
ขอบคุณที่รับชมครับ
ความบ้าของพวกเรา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย